มาราศีธนูเลยตั้งแต่ 13 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 2 ตุลาคมที่ดาวพฤหัสโยกในครั้งนี้ในปีนี้เล็งมาในตำแหน่งปัตตนิคู่ครองตรงๆและมาเป็น ประเกษตรโอ้โห ฉะนั้นเนี่ยก็คืออะไรตนุพันธุ ปัตตนิโอ้โหสามอย่างนี้ฉะนั้นคนที่เกิดในราศีธนูนี้ต้องระมัดระวังสิ่งที่หนึ่งเลยถ้าใครมีครอบครัวต้องฟังนะครับต้องระมัดระวังการที่ท่านจะมีความคิดเห็นปากเสียง กับคู่รักของท่านหรือมีความแตกหักกันเกิดจากตัวท่านเอง เกิดจากญาติพี่น้องของท่าน หรือคนใกล้ชิด สอง ต้องรู้จักถนอมซึ่งกันและกันนะครอบครัวจะไม่มีปัญหาดังนั้นคนราศีธนูเนี่ยนะปัญหาหลักของการย้ายพฤหัสครั้งนี้และเป็นประเนี่ยคือเรื่องของครอบครัวเลยครอบครัวล้วนๆไม่มีอย่างอื่นเลยดังนั้นต้องดูแลเอาใจใส่ถามว่าเรื่องอื่นร้ายไหมไม่มีตอนนี้ปัญหาของดาวพฤหัสงวดนี้ก็คือครอบครัวล้วนๆญาติผู้ใหญ่ก็ดีแฟนตัวเองก็ดีตัวเราเองก็ดีสามอย่างนี้เป็นตัววัฏจักรกรรมที่จะต้องหมุนเวียนดังนั้นปะก็คือการแตกหักทะเลาะเบาะแว้งต้อง เข้าใจสิ่งนี้และระวังอารมณ์สิ่งนี้ท่านจะสามารถผ่านพ้นช่วงแห่งอุปสรรคของดาวพฤหัสที่เป็นปะในครั้งนี้ได้ก็ขอให้คนราศีธนูนะครับใช้สติ ใช้ความอดทน ใช้วาจาที่อ่อนหวานถึงแม้จะขัดกับความรู้สึกเราบ้างแต่ก็ต้องทำใช้สีหน้าที่จะต้อง ยิ้มแย้มแจ่มใส ถึงแม้เราจะไม่ชอบเราจะน้อยเนื้อต่ำใจแต่ก็ต้องยิ้มออกนี่นะฉะนั้นก็ขอให้คนราศีธนูในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับพาครอบครัวคนรักมาขอพรกราบไหว้ตามศาลเจ้าต่างๆหรือที่มีโอกาสก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มจังหวัดนครนายกหรือถ้าท่านใกล้กรุงเทพก็มาที่จังหวัดสมุทรปราการสาขา2แต่ยังไม่สมบูรณ์แต่ก็สามารถมาขอพรได้องค์เตียเซียนซือที่บนวิหารองค์นี้ถือว่าเป็นมหาเทพองค์หนึ่งแล้วเดี๋ยวไว้วันหลังอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังถึงสถานที่ที่สร้างตรงนี้ซึ่งเป็นวิหารเก่าของท่านแต่ก็บอกให้คนฟังว่าคนราศีธนูมาที่ตรงนี้ติดกับโรงเรียนบ้านคลองหลวงจังหวัดสมุทรปราการท่านเข้ามาขอพรแต่ถึงแม้จะยังสร้างไม่เสร็จก็เดินเข้ามาไหว้ขอพรพนมมือไหว้แต่จุดธูปยังไม่ได้นะครับมาขอพรให้เป็นมงคลกับชีวิตได้กับองค์เตียเทียนซือจะเสริมให้ชีวิตคนราศีธนูนับจากนี้สืบไปมีแต่ความเฮงรุ่งโรจน์และที่สำคัญความรักสามารถกลับร้ายกลายดีแน่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็ขอให้คนราศีธนูนี้ในช่วงดาวพฤหัสที่จรครั้งนี้ที่เป็นประจงผ่านพ้นจากอุปสรรคที่บอกทั้งหมดและมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ